สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราอันดับแรกเราจะทำเป็นอันดับแรกคือเราต้องมีอะไรคะมีอีเมล ในการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะคะมีอีเมลเพื่อการส่งหากันได้นะคะในที่นี้จะเอาแค่การทักทายรู้จักวิธีการส่งรู้จักทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ ซึ่งจะมีตัวชี้วัดว 4.2 ป 5/3 ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลติดต่อสื่อสารและทำงานร่วมกันประเมินความน่าเชื่อถือข้อมูลอย่างรูปนี้เด็กๆเห็นเนาะ ภาพนี้เป็นการส่งจดหมายทางอะไรคะ ทางตู้ไปรษณีย์นะคะทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมลูกทุกวันนี้ก็ยังมีนะคะทุกวันนี้การบริการการส่งจดหมายแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะคะเพราะบางครั้ง นะคะบางคนเขาไม่สะดวกบางคนเขาไม่มีอีเมลเขาก็ส่งแบบนี้ได้แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นพัสดุที่ชิ้นใหญ่เราก็ไม่สามารถส่งอีเมลได้ใช่ไหมเป็นพัสดุเป็นสิ่งของอ่ะฉะนั้นเราก็ยังต้องอาศัยไปรษณีย์อยู่นะคะการส่งจดหมายในลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ ผู้หญิงในภาพนี้กำลังทำอะไรแน่นอนกำลังเขียนจดหมายแล้วเดินมาส่งจดหมายฉะนั้นเขาใช้เวลานานไหม กว่าเขาจะร่างจดหมายเสร็จกว่าเขาจะไปอันดับแรกนะเขาต้องไปซื้ออะไรคะซองจดหมายซื้ออะไรสแตมป์ใช่ไหมสแตมป์อากรแล้วก็เขียนจดหมายใส่ในซองปิดผลึกเดินมาส่งนะคะเนี่ยกว่าจะ แล้วทีนี้เพื่อนจะได้รอนานไหมหรือว่าส่งไปหาคนที่เขาต้องการส่งหารอนานไหมนานถ้าอันนี้เขาเรียกว่าธรรมดา อาจจะ 5-7 วันถ้าลงทะเบียนหรือ EMS อาจจะ 2-3 วัน เสร็จแล้วกว่าเพื่อนจะเปิดอ่านกว่าคนที่เขาส่งหาจะเปิดอ่านกว่าจะสื่อสารกันรู้เรื่องกว่าจะตอบเพื่อนเพื่อนก็เปิดอ่านปุ๊บก็ตอบข้อความส่งรออีก เกือบ2 อาทิตย์ถึงจะรู้เรื่องกันนะคะอันนี้ก็คือการส่งจดหมายทางไปรษณีย์นะคะ ใช้เวลาเหมือนเมื่อกี้ที่ครูบอกนะหลายวันเนาะนักเรียนคิดว่าวิธีใดช่วยในการส่งจดหมาย ถึงมือผู้รับในระยะเวลาอันสั้นมีวิธีไหนไหม การส่งจดหมายการส่งข้อความ ส่งแบบอีเมลเนาะบางครั้งบางคนมีอะไรที่นอกจากมีอีเมลแล้วเราส่งแบบไหนได้อีกพอเรามีอีเมลแล้วเราไปสมัครของบริการของ Google อะไรได้อีก สมัครบริการของการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ที่ไหนได้อีก Facebook เราส่งได้ไหม LINE เราส่งได้ไหม พวก TikTok WhatsApp อะไรต่างๆเราส่งได้ไหมเราส่งได้เป็นแค่ข้อความสั้นๆใช่ไหมคะบางอย่างมันมีแนบรูปแนบไฟล์แนบคลิปวิดีโอได้ต่างหากนะคะแต่ก็เอาแค่สั้นๆหรือขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากถ้าใหญ่มากเขาก็ไม่รองรับไหมคะนี่ก็คือการที่เราจะทำยังไงให้แก้ปัญหา ในการส่งจดหมายเพื่อสื่อสารกับเพื่อนให้ได้ระยะเวลาที่รวดเร็วแล้วก็ได้รู้ปัญหาหรือได้ตอบคำถามได้รวดเร็วเมื่อตอบได้รวดเร็วเสร็จปุ๊บพอมีปัญหาอะไรเราก็สื่อสารโต้ตอบกันได้ทันทีใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยมันเสียเวลาถ้าเกิดยังใช้ไปรษณีย์อยู่นะคะ ฉะนั้นเขาจึงเรียกว่าวิธีที่จะทำให้รวดเร็วก็คือการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เหมือนที่เราบอกอีเมลก็ได้ Facebook ก็ได้ LINE ก็ได้ TikTok ก็ได้ อะไรนะ Instagram ได้ไหมคะ ได้เห็นไหมคะเพราะครูไม่เล่นครูก็เลยไม่รู้ <laughs> Instagram ได้ใช่ไหมคะส่งได้เหมือนกันไม่ได้แค่โพสต์รูปโพสต์ข้อความเนาะส่งได้ปกติเห็นไหมคะมีวิธีอื่นเยอะเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อ อันนี้เขาแสดงให้เราเห็นนะคะเป็นขั้นตอนจะได้เห็นว่าขั้นตอนในการส่งจดหมายทางไปรษณีย์เอามาเขียนนะคะซื้ออะไรคะ ซื้อซองซื้อสแตมป์ปิดผลึกแล้วก็ส่งไปที่ตู้ไปรษณีย์ก็รอให้บุรุษไปรษณีย์มาอะไรคะมาเปิดตู้เอาไปเสร็จปุ๊บพอบุรุษไปรษณีย์เปิดตู้เสร็จปุ๊บเอาไปที่สถานีหรือเอาไปที่หน่วยงานเขาต้องไปคัดแยกอีกนะลูกคัดแยกว่ามันอยู่จังหวัดไหนจะส่งไปจังหวัดไหนอำเภอไหนอย่างเงี้ยคัดแยกพอคัดแยกแล้วก็ส่งต่อกว่าจะไปถึงผู้รับใช้เวลานานกว่าผู้รับจะอ่านบางครั้งผู้รับอ่านทันทีก็จริงแต่ผู้รับสะดวกในการตอบทันทีไหมอาจจะไม่สะดวกวันนี้เดี๋ยววันหลังค่อยตอบพอตอบเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมค่ะขั้นตอนเดิมเขียนจ่าซองส่งไปที่ตู้ไปรษณีย์แล้วก็ให้เราบุรุษไปรษณีย์มารับบุรุษไปรษณีย์มารับเสร็จแล้วก็คัดแยกแล้วก็ส่งต่อใช้เวลานานแต่ถ้าเป็นปัจจุบันเป็นยังไงคะ รวดเร็วทันใจถ้าเกิดเรามีเขาเรียกว่าเป็นการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เนาะนั่งแค่หน้าคอมนั่งแค่หน้ามือถือนั่งแค่หน้าแท็บเล็ตเป็นยังไงคะจิ้มปุ๊บไม่ถึง1วิเนาะไม่1วิก็ได้ถ้าเกิดคนไหนอินเทอร์เน็ตช้าใช่ไหมไม่ถึง1นาทีอย่างนี้ดีกว่าไม่ถึง1นาทีแป๊บเดียวนะคะจิ้มไปปุ๊บส่งหาเพื่อนเพื่อนอ่านปุ๊บตอบทันทีนะคะเพียงแต่ว่าเจ้าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นี้มันส่งเป็นพวกพัสดุไม่ได้แค่นั้นเองนะคะแต่มันเป็นการส่งเป็นข้อความพูดคุยโต้ตอบกันได้นะคะอันนี้ก็รวดเร็วค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แน่นอนถ้าเกิดให้เราเลือกการส่งจดหมายเด็กๆจะต้องเลือกส่งจดหมายแบบไหนล่ะแบบทางไปรษณีย์หรือแบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์คะ อิเล็กทรอนิกส์เพราะว่ามันรวดเร็วโต้ตอบได้ทันทีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดส่งเป็นพัสดุ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ส่งได้ไหมไม่ได้เราก็ต้องอาศัยอะไรคะอาศัยไปรษณีย์เหมือนกันเราต้องอาศัยแบบนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับ การส่งของเราวัตถุประสงค์ในการส่งของเราด้วยเห็นไหมคะทีนี้เดี๋ยวจะให้